สวัสดีครับ
สวัสดีคร
วันันี้ก็อยู่กับผมชายใหญ่นะครับแล้วก็อยู่กับพี่โจนะครับ
บ ครับ ครับ สวัสดีครับ
เอ่อ วันนี้พี่โจ
ได้ได้ข่าวว่าจะมีส่งรถเหรอ
มาเที่ยวโอมาเที่ยวโอใช่ครับ
ได้ข่าวว่ามีส่งรถประมาณนักสองสามคันหรือไงพี่
ใช่ครับ สองสามคันครับ เดี๋ยวผมพาดูครับ
อ่าได้ คันนี้ไหนพี่
คันนี้เป็น เอส เจ็ดร้อย นะครับ อ่า คัสซีเป็นโปรเฟียตัวเก่า แล้วก็เราเอาหัวโปรเฟียตัวใหม่มาครอบนะครับ
อ๋อ เขาเรียกรุ่นประหยัดใช่ไหมพี่
ใช่ครับ รุ่นนี้รุ่นประหยัด
อืม
ตัวนี้สีเดิมๆจากญี่ปุ่นนะครับเนี่ยผมไม่ได้ทำ
โอ้สวยมากเลยพี่
สีใหม่แค่ขัดนะครับ
เจ้าของก็ไม่ทำสีใช่ไหมพี่
ไม่ทำครับ
เขาชอบเดิมๆ
ใช่ครับ
อืม
อันนี้ติดจองของลูกค้าลำปางครับ อันนี้ภายในจี๊ดจ๊าดมากเลยพี่
จริงๆแล้ว เป็นชุดแต่ง วี ไอ พี อ่ะโอ้โห
โอ้โหพี่นู่นดูข้างในครับ หลังคาสูงครับ
ไหนลองดูดิพี่เดี๋ยวปีนไปดูดิมันเป็นไงบ้างครับพี่
นี่ครับ
อ๋อมัน วี ไอ พี เลยพี่นอนได้เลยใช่ไหมพี่
นี่นะครับ
โอ้สุดจัดประหลัดบอกเลย
กำมะหยี่ทั้ง
อันนี้ไม่ใช่ประหลัดแล้วนายอำเภอ
<laughs> ใช่ครับ
โอ้เตรียมเก็บงานส่งลูกค้าใช่ไหมพี่
นี่ครับ ใช่ครับ สวยมากเลยคันนี้ สภาพมาสวยมาก ไม่ต้องทำสีเลยครับพอเก๋งนะครับ
แผ่นปูพื้นนี่ยังสีแดงอยู่พี่
ใช่ครับ
เอาเก็บไว้ต่อนะพี่ให้เจ้าของใหม่
<laughs>
จริงๆทำรถแบบนี้ก็ดีนะพี่ค่อนข้างประหยัดหน่อย
ทำทางไปอยากใช่ไหม
อืม
ตอนนี้ผมจะทำถ้อยเสียขึ้นข้างเก็บใช่ครับเนี่ยเดินเดินละ
เป็นเลสใช่ไหมพี่ เป็นพลาสติกอ๋อ
นี่ครับ เดิน เดินไปละ
โอ้ยสวยจังเลยพี่
ไอ้ข้อต่อเขาทำกันแตกด้วยนะพี่เห็นไหม
เออ
เจ๋วมากเลยครับ
นี่ทำแบบคล้ายๆหัวลากเลยนะพี่นะ
ใช่ครับ
นะลองส่องดู อ๋อเขาต่อตรงนี้ใช่ไหมพี่โอ้เก็บงานเรียบร้อยดี
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้ป้ายพี่ใหญ่ๆเนาะ
ใช่ครับ
สนใจอยากได้เบอร์อะไรนะครับพี่
นี่เลยครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง เก้า ห้า ห้า สาม เจ็ด นะครับตามนี้เลยนะครับ
อ๋อใช่ๆมีทั้ง Facebook มีทั้ง
ใช่
YouTube
ใช่ครับ
แล้วก็มี เอส เจ็ดร้อย แท้
เนี่ย
คันนี้ก็สวยนะพี่ ติดจองมาแล้ว
ตัวนี้เป็นงานที่ผมตัดเอง <laughs> ใช้
อันนี้เลเซอร์ในบ้าน ในอู่อ๋อ
<laughs> ใช้พัดมาตัด
โอเค
ก็ยังไม่คมเท่าไหร่ แต่ก็พอพอใช้ได้ครับ อันนี้ตัดเองนะครับ
ก็แบบว่าลูกค้าแบบ
ตัวนี้ใช้เป็นไวแฟงหน้าหก
หน้าหกนะพี่
ใช่ครับ พื้น
ไม่ไม่ต้องตัดตรงนี้ใช่ไหมพี่
ไม่ต้องครับ
ไม่เพราะมันไม่โดนใช่ไหมพี่
ไม่อ่า ต้องใช้เป็นยางเก้าพี่
ยาง
ถ้าใช้ยางเก้ามันจะไม่โดน ถ้า
ถ้ายางสิบยางพันมันก็จะ
ยางพันแก้มมันกว้างมันจะโดนครับ
อ๋อ
ข้างล่างผมใช้เป็น อ่า บีมสี่นิ้วนะครับ สี่คูณสี่
อืม ร้อยเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ เจาะ อ่า ใช้พาสมาเจาะ
อ๋อ
แล้วก็ร้อยทะลุไปเลยครับ ใช้เป็นเส้นเดียว
จริงๆการทำเทรลเลอร์รถแบคโฮที่แข็งแรงต้องทำแบบนี้นะพี่เนาะ
ใช่ครับ
หนึ่งไม่เตี้ยเนาะแล้วก็มีความกว้าง เอช บี มีความกว้าง
ครับ
สี่นิ้วนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
อืม
แล้วเชื่อมผมไม่ต้องเชื่อมเยอะพี่ เชื่อมแค่พอไม่หลุดนะครับ
อืม
ถ้าเชื่อมเยอะ อ่า มันจะทำให้เหล็กเรานี่กรอบใช่ครับ
กรอบอืม
มีโอกาสหักนะครับ
อันนี้ก็ มีเป็นเป็นลูกเขยจังหวัดไหนพี่เนี่ย
คันนี้ ลำปางครับไปลำปาง
อ๋อเป็นแอลเหนือ
พ่อเลี้ยงใช่ครับพ่อเลี้ยงลำปางครับ
แอลเหนือพ่อเลี้ยงลำปางนะ
นี่ครับ
เออ
นี่เหลือใส่บังฝุ่นใส่ท่อเสียนะครับ ระบบไฟเดินเรียบร้อยนะครับ
อ่า
ไฟเป็นไฟวิ่งนะครับนี่นะครับ
อ๋อเขากำลังนิยมเลยนะพี่แบบเนี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
ที่บ้านผมก็กำลังจะมาใช้นะพี่นะ
ใช่ครับ
อืม
มันต้อง
ต้องจัดซะหน่อยอะ
ติดติดเทรนเขาสักหน่อยนะครับ นี่
สวยมาก อันนี้คันนี้ก็ไม่ธรรมดานะแม่มีคันต่อไปไหมพี่
อ่าคันนี้
อ๋ออัศวินสีส้มคันนี้ไปไหนอะพี่เนี่ย
ใช่ ส้มมุกทองคันนี้ไป
ใกล้แล้วนะ
กรุงเทพครับ
Go to Bangkok
เป็น ใช่ครับคันนี้ไป อ่าไปงานก่อสร้างเขาเขามีเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างครับ
อ๋อ คันนี้เขาเน้นประหยัดหรือไงพี่เขาเน้นทำเป็นถุงลมหรือเป็นแหนบอะพี่คันนี้
อ่าคันนี้เป็นถุงลม ตรงนี้ก็เว้น เว้นติดเครนนะครับ ใส่เครนห้าตัน
ก็คือไม่ไม่เลื่อนช่วงเลยใช่ไหมพี่ช่วงมา
กระบะเจ็ดเมตรห้าสิบ ไม่เลื่อนครับ เพราะว่ากระบะเจ็ดเมตรห้าสิบ
อืม
รวมเว้นเครนก็จะพอดีครับ มันจะทิ้งท้ายดูแล้วสวยพอดีครับ
อืม อืมเป็นกระบะคาโก้นะพี่เนาะ
นี่เป็น ใช่ใช่ครับ
ช่วงล้อก็น่าจะประมาณหกเมตรห้านะพี่นะ
ใช่ครับ คัสซีก็สวยครับตัวนี้ครับ
จริงๆ สวยไหม
ใช้ได้ครับสวยครับ
จริงๆใช้ถุงลมก็ใช้ได้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช้ได้ครับ
เน้นถ้าเราเน้นประหยัดนะ
ครับ
ไม่ต้องมีการบรรทุกมากนะพี่นะ
ครับ
นี้ใช้เครื่อง ซี โอ ทู ออกเหรอพี่
ซี โอ ทูครับ
ดู
ใช้ ซี โอ ทูครับ
เนียนเลยพี่เนี่ย
เนี่ย
ไม่ต้องโป๊เลยนะพี่นะ
ไม่ต้องโป๊ครับ
นี่นะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ข้าง
งาน ซี โอ ทู มันทำให้เราเรียบร้อยนะพี่นะ
ข้าง ข้างล่างก็ เชื่อม ซี โอ ทู ทั้งหมดนะครับ นะครับ การยึดจับเห็นไหมผมก็จะใช้
ก็มันจะไม่ได้ให้มันเดินหน้าถอยหลังนะพี่เนาะ
ใช่ครับตัวนี้ก็ใช้สเลกรัดนะครับ
ไฟนี้ก็ยังเป็นรุ่นใหม่ๆอยู่โอ้โห
ใช่ครับ นี่ครับ
เดี๋ยวนี้เขานิยมไฟแบบนี้นะ
นิยมครับ
อันนี้ก็เป็นงานได้ ใช้ได้เลยสุดจัดเลย ไฟถอยไฟเลี้ยว กระบะคาโก้สูงกี่เมตรเนี่ยพี่ประมาณห้าสิบเซนได้ไหม
ตัวนี้หกสิบครับ
หกสิบนะ
ใช่ครับหกสิบครับ
ก็พร้อมที่จะเดินทางแล้วนะใกล้แล้วนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
จะใช้เหล็กพับหนานะพี่เนาะ
ใช่ครับ
พื้นก็เป็นพื้นเหมือนทำเหมือนสำมิดเลยนะพี่นะ
ใช่ครับ ครับ
พับรอนไปเลยนะทอดลูกแล้ว
นี่ครับ
สวยงาม
หมา
อันนี้ก็ลูกค้าเน้นประหยัดไม่ฉูดฉาดมากนะ
พับ ใช่ครับ
ตอนแรกผมนึกว่ารถไฟฟ้านะพี่
ไฟฟ้าใช่ไหม
<laughs> เข้ามาบ้านพี่นึกว่ารถไฟฟ้าเอ้าไม่ใช่นี่นะเป็นรถลูกค้าโอ้โห
<laughs> อ้าวไม่ใช่แล้ว
แต่ก็ลูกค้าก็ชอบสีส้มนะพี่นะ
<laughs> สีส้มครับ
เพราะว่าเวลาไปจอดกลางแดดหรือกลางคืนเนี่ยมันก็ ท้อนแสงนะเนาะให้เห็นรถง่ายนะพี่นะ
อืมครับ
สวยงามมากนี่ ท่านใดสนใจอยากได้ เอส เจ็ดร้อย ที่พี่ชายใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิบล้อสิบสองล้อแปดล้อมีบริการหมดเลยพี่เนาะ
มีครับมีครับ
หัวลากอะไรก็มีหมดเลยนะพี่
มีหมดครับหกล้อ
หกล้อก็เอา
ครับ
สิบล้อก็เอาแปดล้อก็เอา
สิบล้อเอาเอาครับ
สิบสองล้อก็เอาอีกเอา
ใช่ครับเพราะนี่ผมเยอะครับ <laughs> นี่ครับ
นี่ เออเอาจัดไปจัดไปพี่คันนี้ก็สวยๆนะ
คันนี้กระบะติดเคน
โอเคนะ
ส่วนคันนั้นก็จะเป็น
อันนี้มีอะไรอะพี่เนี่ย
พื้นเรียบ อันนี้พื้นเรียบของลูกค้าชุมพรครับคันนี้ชุมพร
อ๋อ นี้ อันนี้ไปในหัว
ในหัวครับในหัวในหัวครับ
อ่าในหัว
คนใต้ชอบกินหูครับเพราะว่าอร่อยจังหู้
อร่อยจังเลย สวยมากนะอันนี้เดี๋ยวมันจะมืดแล้วเนาะ
<laughs> นี่ครับ ครับ
พาผมไปดูอีกคันหนึ่งเนาะ
อ่ะไปดูอีกคันหนึ่งครับ
ได้ข่าวว่ามีเทรลเลอร์สวยๆเตรียมจะส่งลูกค้าไปพิษณุโลกเหรอพี่
อ่าสุโขทัยระทมครับ
อ๋อสุโขทัยอ๋อ
นี่ครับ
อ๋อ
คันนี้ เอ เจ็ดร้อย นะครับ ลูกค้าซื้อรถจากเรา
อ๋อ
แต่ลูกค้าอยากได้กระบะช่างปุ้มนะครับ เราก็
อ๋อ จัดไปเนาะ
ไปจัดให้ลูกค้าหน่อยครับ
อ๋อ
เหลือเก็บงานนิดหน่อยครับ
อืม
เหลือเก็บงานใส่บังฝุ่นใส่อะไรไปนะครับ นิดๆหน่อยๆซีลกระบอกรั่วนะครับ ผมจะต้องมาแก้ให้อีกนิดหน่อยนะครับ ซีลกระบอกปั๊ม
พี่ว่ากระบอกมันเล็กไปนะ
ครับ
ถ้ากระบอกมันใช้สักประมาณสี่สิบห้ามิลนะกำลังดี
แต่มันมันก็ใช้ได้พี่หรือว่าใช้ได้แหละ แต่มันเสียแค่มันมันซึมอะครับ ผมต้องมาเก็บงานเนี่ยกระบอกซึม แล้วก็ปั๊มมันช็อต มันน่าจะมาจากสายไฟมันเส้นเล็กไปมั้งพี่
อืม
ปั๊มช็อต สั่งปั๊มมาแล้วแหละ
ใช่
เดี๋ยวจะได้ใส่ให้ลูกค้าไป
ได้ล้างแล้วก็พ่นสีใหม่เก็บงานทำความสะอาดไปเนาะ
ครับ ใช่ครับ เก็บงานใหม่ครับใช่ครับ
รถว่าเป็น เอส เจ็ดร้อยแท้เนาะ
เอฟ เจ็ดร้อยแท้ ตัวนี้เผาเดียวสามสแลกครับ
เป็นเพลาเดียวเนาะ อ๋อ
ตัวนี้เป็นสีเขียวมุกทองครับ เขียวมุกทอง
น้องแตงกวา
นี่นะครับ
เก็บงานนิดหน่อยนะ
เขียวมุกทอง
สวยอยู่พี่
บะช่างปุ้มนะครับตัวนี้
อ่า
ลูกค้าอยากได้เป็นของ
ลูกค้าอยากได้ช่างปุ้มเราก็จัดให้
ใช่ครับ
ลูกค้าอยากได้ไทยเจริญเราก็จัดให้
ช่างโจ ครับอยากได้ช่างโจได้ไหมครับ
<laughs> ช่างโจไม่จัดครับเพราะว่างานที่บ้านก็ไม่ไหวแล้วครับ
<laughs> ไม่ไหวแล้วครับ
นะงานไทยเจริญก็ได้นะพี่นะ
ได้ครับ โอ้สวยครับสวย
งาน มันมีอู่หลายอู่ที่ทำสวยๆมีอะไรหลายเนี่ย
ผมเห็นของไทยเจริญเนี่ยโหเก็บงานเรียบร้อยมากครับ ผมดูแล้วโหชอบ
ของป่าหน่วยอ่ะพี่
ใช่ครับ ถูกใจเลยครับ
คันสีส้มมันนะ
อ่า
ที่แอบไปดูบ้านผมมา
ผม ใช่
อันนั้นก็สุดจัดมาก
อันนั้นผมสิบคะแนนผมให้ให้สิบเลย <laughs> ไม่รู้จะติเขาตรงไหนครับ
<laughs>
รอยเชื่อมรอยออกเนี่ยโหทุกที่เรียบร้อยทุกจุดครับ ใส่ใจทุกจุดจริงๆครับ
อันนี้ก็ใช้ได้อยู่แล้ว
ครับ
ได้ แต่ยังว่าพี่ของอู่ใจเจริญเขาต้นแบบ
ต้นแบบใช่ครับ
เขาต้องยอมรับเขาว่า เออเขา
แล้วก็เขามีความละเมียดละไมใส่ใจทุกจุดจริงๆครับ
การติ๊กมุมติ๊กอะไรพวกนี้นะ
ใช่ครับ
เก็บงานเก็บงานได้ดีกว่า
ใช่ครับ
เนาะอันนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วแต่ลูกค้าชอบอู่ไหนเราก็จัดให้หมด
ใช่ครับ ได้ครับ
ยิ่งเป็น เอส เจ็ดร้อย นี่ของเราแท้ทุกคัน
ใช่
แท้ก็คือแท้นำเข้ามาเอง
ครับ
มีเดือนหน้าผมกับพี่ชายใหญ่จะเปิดตู้รถขบวน เอส เจ็ดร้อย มานิดเดียวเองสิบคันได้
โอ้ยี่สิบเลยเหรอพี่
ยี่สิบครับยี่สิบประมาณยี่สิบ
พี่นับแล้วนะ
ประมาณนะเกือบยี่สิบคันครับ
เหรอ ผมยังไม่ได้นับเลยนะครับ
รู้สึกเหมือนกันว่าไปแบงก์เขาบอกไงพี่กระเป๋าแห้งกระเป๋าแห้งกระเป๋าแห้ง
ไปฝากไว้ญี่ปุ่นหมด
ใช่ใช่จริงๆไม่ใช่หรอกเราตั้งใจสองคนตั้งใจจะเอาสิบล้อสิบสองล้อแปดล้อหัวลากสวยๆให้ได้ให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันเอาไปใช้กัน
อืมนะ ใช่ครับ
นะ
ผมดูแล้วครับ ทุกคันที่มาคัสซีมีแต่เลี่ยมๆทั้งนั้นเลยครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
จัดจัดมา
สำหรับพี่น้องท่านใดที่ที่หาอยู่นะครับ
อ่า
ก็รอมาชมครับ เดี๋ยวน่าจะเดือนหน้าประมาณสักวันที่ยี่สิบได้ไหมพี่เนาะ
ก็น่าครับก็เริ่มสตาร์ทเดี๋ยวพี่พาไปดูหกล้อผมเห็นไวๆคันนี้
ครับ ใช่ประมาณ ประมาณยี่สิบ
เดี๋ยวพาไปดูหกล้อหมุนหน่อยดิมีพระเอกไหมพี่
อ่ะ คันนี้
ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะพี่นะ
อ่า ยังไม่มีเจ้าของครับ คันนี้เป็นหกล้อเมกา เจ โอ เจ็ด อี นะครับ แต่เป็นตัวใหม่ละ เป็นภายในดำใช่ครับ
คอนโซลดำเหรอพี่อ๋อ
ภายในดำละนะครับ นี่ครับ ภายในก็
อันนี้กลิ่นญี่ปุ่นออกเลยพี่
ใช่ครับ โอ้โห เปิดประตูมาเนี่ย ผมได้กินญี่ปุ่นเลยครับ แต่สวยนะคันนี้ติดเครื่องติดอะไรนิ่มกิ๊บเลยครับ
ยังไม่เพิ่ง
ผมลองติดเครื่องดูละ
เป็นหัวมีแคปนะพี่นะ
หัวมีแคปครับ เอฟ ดี
สวยเปิดนี่
อืม ประตูก็นิ่มนะครับ
ยกนี่ไปทั้งหัวเลยนะเพราะมันมันมันมุดมันแน่น
ใช่ บูทมันแน่น <laughs>
ไหนพาไปดูคัสซีหน่อยพี่
นี่ครับ ตัวตัวใหม่ก็กระจกฝากระจกจะอยู่
อ๋อจะเป็นแบบ เอส เจ็ดร้อยเลยนะคอนโซลดำก็จะมาอยู่ข้างๆหมดเลยนะพี่นะ
ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
โอ้สวยจังเลย
นี่ อ่ะ ดูคัสซีกันหน่อยครับ โอ้โห
ตัวนี้เป็นคลัตช์สิบห้านิ้วหรือสิบสี่เนาะ
สิบสี่ครับ ตัวนี้สิบสี่นิ้วครับ
สิบสี่นิ้วเป็น เจ โอ เนาะ
เจ โอ เจ็ด อี
อืมเป็นคอมมาเร็วนะพี่นะ
E อี จี อาร์ เหลี่ยมคอมมาเร็วครับ
อืมอืม
นี่ครับ คัดสิบสี่นิ้ว
คัสซียังสวยอยู่เลยนะพี่นะ
ใช่ครับ
ผู้ใหญ่ใจดีนี่มันเอารถสวยๆมาให้เราใช้อีกแล้ว
อืม สวยมากครับพี่
อืม
สวยยันท้ายครับ
อืม
หาสนิมไม่เจอเลยครับ
พี่ๆน้องๆอยากได้รถดำสกิดชายใหญ่เลยนะครับอันนี้เหลือคันสุดท้ายแล้วป่ะพี่
ใช่ครับ อ่า
หกล้อเนี่ย
เหลืออีกหนึ่งคัน
อีกหนึ่งคันเอาดูคันนี้ก่อนดีกว่าดูคัสซีงาม
ครับ เหลืออีกหนึ่งคัน แต่คันคันที่อู่มี มีแค่คันเดียว
ๆอ๋อ
หมดละ แต่ยังอยู่ที่ญี่ปุ่นอีกหนึ่งคันที่ยังไม่มีเจ้าของนะครับ
อืมแต่อย่างนี้เขาเรียกว่าแทบจะไม่ต้องยิงทรายเลยนะพี่
ไม่ต้องก็ได้ครับ มันสวยมากครับ
ใช่ นะ
ครับ
ไม่มี ไม่มีที่ติเลยครับ คัสซีเลี่ยมมากเลย เราก็รอเลื่อนช่วงเนาะ
รถดำก็ได้รถสไลด์ก็ได้ครับในช่วงน่าจะพอดีนี่ทำรถสไลด์นะครับ
อืม ถ้ารถสไลด์มันก็เฟืองอะไรพวกนี้ก็รอบนี้เลยนะพี่เนาะประหยัดเนาะ
ได้ครับได้เลยครับ
ก็คัสซีนี่หัวยันท้ายนี่เยี่ยมเลยครับ
อืม หรือว่าจะเอาเป็นหัวคัสซีไปเลยก็ได้ครับมายังไงไปอย่างนั้นไม่มี
คัสซี
ตัดตอนไม่มีถอดครับ
อ๋อคือขายแบบอินวอยก็ก็ขายเหมือนกันใช่ไหมพี่
ใช่ครับอินวอยก็ได้ครับหรือว่าจะ
ไม่ว่าจะเป็นรถคันใหญ่คันนี้
ใช่ครับ
คันนี้
ใช่
ขายอินวอยก็ได้หมดเลย
ได้ครับหรือว่าลูกค้าจะทำทะเบียนเราก็ทำทะเบียนให้
อ๋อ ครับครับ
นะครับ มีท่อแคทมาแบบเนี้ยถ้าติดมาเราก็ให้ไปเลยนะครับ
อ๋อถังน้ำมันแล้วก็มายังไงก็ไปอย่างนั้นเลยเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ
นี่เอาอะไรมาให้อะไรก็ไม่รู้เลยเนี่ย
<laughs>
<laughs>
สวยมากเลยพี่เนี่ยสวยมากสวยมากสวยมาก
ครับ สวยครับ
เดี๋ยวถ้าตีแบบนี้เนี่ยโหชายใหญ่หามาแต่ละคันนี่ผมอายเลย
ดูสิครับ แดงๆเนี่ยไม่ใช่ผุนะครับเนี่ยมันเป็น
อืม
ไอ้นี่เฉยเห็นไหมครับผมปาดออกเลย
อืม
ดำเมี่ยมนะครับ
อืมสวยมากสวยมาก
นี่ครับ
อ๋อ เจ็ด อี คันนี้นะยังโสดอยู่ให้รถสวยๆงามๆ คัสซีสวยๆทักชายใหญ่เลยครับ
ได้ครับผม
หกล้อนี่ชายใหญ่มีหลายคันคันนี้เหลือจะเป็นคันสุดท้ายแล้ว
<laughs> ใช่ครับ
โอ้อยากได้กิ้งก้างเลยครับสกิดเบอร์โทรศัพท์พี่ชายใหญ่เบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดสี่เก้าสองเก้าห้าห้าสามเจ็ดครับศูนย์แปดสี่เก้าสองเก้าห้าห้าสามเจ็ดนะครับติดตาม Facebook ก็ได้ครับชายใหญ่รุ่งเรืองกิจแล้วก็ YouTube นะครับชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับของพี่โจก็โจสราวุธนะครับนะครับ
ใช่ใช่เบอร์โทรศัพท์ผมก็ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า
ครับผมมาตรฐานเดียวกันครับใครก็ได้ครับ
โทรเลยครับ สกิดคนไหนบอกได้เลยครับว่าเราพยายามนำรถสวยๆ
อ่า ครับผม
ให้พี่ๆน้องๆแบ่งไปใช้ นะครับรถแท้ก็คือ
ครับ
รถญี่ปุ่น
ครับ
เราทำแต่รถญี่ปุ่นอย่างเดียวเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้ย ยอมเลยครับไอ้หกล้อคันนี้สวยงามมาก
ยอมเลยครับ
เดี๋ยวถ้าอยากได้ รถแบบไหน อยากได้สิบล้อสิบสองล้ออยากได้แบบไหนโทรหาชายใหญ่เลยครับ
ได้ครับ
ชายใหญ่มีทุกอย่าง มีรูปให้ดู
<laughs> มีครับมี
<laughs> มีรูปจากญี่ปุ่นให้ดูสนใจก็ทักเลยครับ
ครับ ใช่ครับ
ชายใหญ่กับผมก็ยินดี
ถ้าผมไม่มีรถ
ให้บริการนะ
ก็ไปหาพี่โจพี่โจมีก็ เอาไปนะครับเหมือนกันครับมาตรฐานเดียวกันครับ
<laughs> ใช่ใช่
นี่ครับ
วันนี้ฝาก ฝากงานฝากอะไรให้พี่ๆน้องๆฟังบ้าง
ฝากอะไรให้พี่พี่น้องฟัง
<laughs> ร้องเพลงให้ฟัง ไม่ครับอยากให้ซื้อรถดีๆคุณภาพดีๆไปใช้
<laughs> ใช่ครับ อืม
ซื้อรถญี่ปุ่นแท้ก็ต้องแท้
ใช่ครับ
ครับเอารถดีๆไปใช้มันจะได้อยู่ได้เราได้นานๆนะ
แล้วก็ เมื่อเราเลือกรถที่คุณภาพค่อนข้างดีนะครับมันก็จะอยู่กับเราไปอีกนานๆนะครับ แล้วก็เมื่อเราได้รถหัวคัสซีที่สภาพสวยๆดีๆแล้วอันดับต่อไปเราก็ต้องไปเลือกต่อกระบะ
เรื่องอะไร
กับ
อ๋อกับอู่เนาะ
ที่ที่ดีๆครับอู่ดีๆนะครับ
อืม
ที่ว่าเขาใส่ใจทุกจุดทุกรายละเอียดนะครับ
จริงๆ จริงๆอู่แต่ละอู่มี detail ไม่เหมือนกันรายละเอียดไม่เหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้เราก็เลือก
ลองศึกษาดูครับ
ครับลองศึกษาดูว่าอู่ไหนทำงานเรียบร้อยเราก็
อืม ใช่ครับ อืม
ลองไปใช้บริการอู่นั้นนะครับ
ได้ครับ
อ่าผมว่านั่นแหละครับถ้าใจถ้าเรารักรถ เราก็อยากได้สวยๆงามๆไปใช้ใช่ไหมพี่เนาะ
ใช่ครับ
อ่ะสกิดโจกระชายใหญ่
ได้ครับผม
รถนอกเก่าแท้
โอเค เอ่อ
อ่าครับวันนี้ยังไงผมฝากแค่นี้ฝากแค่นี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ <chuckles> ครับผม ครับผมไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ